สวัสดีครับ จากเพจนครโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้มาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มมิตซูแม็กครับผม 1.5 แรง 1,100 วัตต์นะครับ ใช้แผงโมโน 400 วัตต์ 4 แผงครับผม ท่อออก 2 นิ้วครับผมเต็มท่อครับ อันนี้หย่อนลงไปที่ 32 เมตรนะครับ น้ำออกดีมากครับผมเต็มท่อครับ
เด็กๆมาให้กำลังใจครับ
มาดูไฟครับผม อันนี้ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 3,800 กระแสที่ 8.7 แอมป์ วัตต์ที่ 1,250 วัตต์ครับผม โวลต์ 144 โวลต์ ครับเป็นปั๊มซูแม็กครับ แผงโมโน ซันฟรี 400 วัตต์ครับผม 4 แผงครับ ติดตั้งช่องระบายลมนะครับผม เสาเทพื้นปูนอย่างดีครับ วันนี้มาติดตั้งที่บ้าน ไอ้บ้านเนี่ยนะครับลืมชื่อบ้าน <laughs> สว่างสำราญครับผมบ้านสว่างสำราญตำบลโคกศรี โอ้ตำบลโคกสูงเนาะ <laughs> อำเภอปลาปากครับผม จังหวัดนครพนมครับผม เด็กๆก็มาเล่นน้ำแล้ว เอาน้ำเย็นไหมเด็กๆดูหน่อยดูน้ำหน่อย ดูน้ำหน่อยสิเย็นไหมน้ำเย็นไหม <laughs> น้ำแรงครับ
นั่นไง นก ปากช้าง
ดีครับ